ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีและชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในสัปดาห์นี้เองเนี่ยเราจะมาอัปเดตข่าวสารการบ้านการเมืองนะครับแล้วก็สถานการณ์ต่างๆนะครับที่หลายๆคนเองเนี่ยก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับในส่วนของการใช้งบประมาณต่างๆของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยว่าจะเป็นทิศทางแบบไหนสภาพเศรษฐกิจประเทศไทยจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงนะครับในส่วนของการบ้านการเมืองของรัสเซียเองนะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยนะครับโดยในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเอกพลและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับสถานการณ์บ้านการเมืองรวมไปถึงทั่วโลกปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับ ก็อย่างที่คุณเอกพลได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ การเมืองก็ค่อนข้างจะร้อนพอๆกัน แต่คงไม่ร้อนเท่ากับวงการสีกากีเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ เอากันถึงเรื่องของ วงการการเมืองกันก่อนเนี่ยนะครับเพิ่งมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดพะเยานะครับ
ครับ
ท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็ที่จังหวัดพะเยา โดยก็เราจะเห็นภาพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็นั่งเคียงข้างท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ แล้วก็อดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์นี่นะครับ ก็ที่บ้านของท่านอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นการพบปะกัน เพราะว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ต้องไปตรวจในเรื่องของปัญหาสภาวะเศรษฐกิจ โดยเฉพาะยิ่ง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แล้วก็ลำปางเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็แดงติดเป็นอันดับหนึ่งของโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทราบมาล่าสุดว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ติดอันดับหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
รู้สึกว่าจะแย่และก็หนักกว่าจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติ รู้สึกว่าท่านเดินทางมาจากเชียงใหม่จากลำพูนไปลำปางต้องหยุดกลางทางเพราะเจอไฟไหม้ป่านะครับ ก็สาเหตุก็ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นไหมครับ คุณเอกพลครับ ถามเจ้าหน้าที่ดับไฟป่า บอกว่าเจอเรื่องของก้นบุหรี่ เกิดจากฝีมือมนุษย์ของเราเองเนี่ยนะครับ ไปทิ้งก้นบุหรี่จนเกิดไฟไหม้ป่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟไหม้ป่าเนี่ย นอกเหนือจากในเรื่องของฤดูร้อนแล้วเนี่ยมันมักจะเกิดจากฝีมือมนุษย์เนี่ยที่เรียกว่าก้นบุหรี่บุหรี่เกิดจากความเรียกว่า ใช้คำว่าสะเพร่าดีกว่านะครับมากกว่าคำว่าประมาทนะครับก็ทิ้งก้นบุหรี่แล้วก็อากาศก็ร้อนนะครับท่านจอดรถเลยแล้วก็ฝากบรรดาเจ้าหน้าที่ของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรืออุทยานแห่งชาติเนี่ยครับทรัพยากร ธรรมชาติเนี่ยให้ดูว่าดูลงดูแลกันเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามท่านก็ไปที่จังหวัดลำพูนลำปางแล้วก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดพะเยาแล้วก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดพะเยาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่และก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาก็ได้ให้การต้อนรับเนี่ยนะครับทั้งนี้เนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันให้สร้างสนามบินที่จังหวัดพะเยานะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะทุ่มงบประมาณน่าจะหลายพันล้านบาทหลายหมื่นล้านบาททีเดียวเนี่ยนะครับก็เรียกว่าพยายามที่จะผลักดันให้ภาคเหนือเนี่ยให้เป็นอุตสาหกรรมเป็นเมืองท่องเที่ยวทั้งเมืองหลักและก็เมืองรองจริงๆแล้วจังหวัดน่านเนี่ยก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเป็นเมืองที่พยายามอนุรักษ์แล้วก็พยายามที่จะรักษาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองรองอยู่แล้วนะครับผมก็เคยไปจังหวัดน่านก็เป็นเมืองที่น่ารักทีเดียวทั้งแม่ฮ่องสอนและก็จังหวัดน่านเป็นเมืองรองอยู่แล้วเนี่ยครับส่วนเชียงใหม่นั้นไม่ต้องพูดถึงเป็นเมืองเรียกว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ใหญ่โตมากทีเดียวเนี่ยนะครับก็ถามว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พยายามที่จะผลักดันในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับทางการท่องเที่ยวทางภาคเหนือเนี่ยก็รู้สึกว่ามีตัวเลขที่
ครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนชาวรัสเซียชาวอินเดียเนี่ยแล้วก็คนไทยกันเองเนี่ยท่องเที่ยวที่ภาคเหนือกันมากทีเดียวเนี่ยทั้งๆที่ฝุ่นพิษเนี่ยนะครับก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับก็
ครับ
ยังไปท่องเที่ยวกันเรื่องปกติแล้วก็มีการเตรียมการในเดือนหน้ามหาสงกรานต์นะครับก็ลงลงโรงแรมรู้สึกว่าจะจองเต็มกันหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าเทศกาลมหาสงกรานต์เนี่ยรู้สึกว่าอย่างที่ผมได้เรียนไว้เมื่อสักครู่เนี่ยโรงแรมก็จองกันเต็มไปหมดเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยนะครับก็พยายามผลักดันกันมาหลากหลายปีทีเดียวในเรื่องของโคล้านตัวเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินก็พยายามผลักดันในเรื่องของโคล้านตัวคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติให้หลักการก็ทุ่มเม็ดเงินประมาณ ห้าพันสองร้อย ถึง สามร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยนะครับก็ผลักดันกันมาตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าก็เรื่องของโคเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของเนื้อวัวไทยเนี่ยนะครับก็เรื่องนอกเหนือจากการเลี้ยงแล้วเนี่ยโคไทยหรือเรื่องวัวไทยเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยผลิตเนื้อวัวทั้งในเรื่องของเนื้อแวกิวก็ดีในเรื่องของเนื้อโกเบเนี่ยก็ผลิตออกมาได้เรียกว่า ดีทีเดียวเนี่ยนะครับผมไม่ได้ทานเนื้อวัวเป็นหลักเนี่ยนะครับพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดเลิกทานเนื้อวัวมายี่สิบกว่าปีแล้วแต่ปัจจุบันพออายุมากขึ้นเนี่ยก็ทำตัวเหมือนพระเนี่ยนะครับเรียกว่าใครจะบิณฑบาตอะไรมาแล้วก็พยายามฉันจะพยายามฉันให้น้อยที่สุดเลยแล้วก็พยายามที่จะทานในเรื่องของริบอายเรื่องของเนื้อแวกกิวเนื้อโกเบคุณเอกพลเชื่อไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เนื้อไทยผลิตออกมาเนี่ยโคขุนก็ดีเนื้อโกเบเนื้อเนื้อแวกกิวเนี่ยดีมากเลยเนี่ยนะครับคุณภาพดีมากและราคาถูกมากกว่าสั่งมาจากญี่ปุ่นสั่งจากออสเตรเลียและอเมริกานะครับก็อยากที่จะเรียกว่าสนับสนุนท่านสมศักดิ์เทพสุทินในการที่ผลักดันในเรื่องของโคล้านตัวนะครับและคณะรัฐมนตรีหลากหลายท่านก็สนับสนุนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตาม ในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็มีการโอดครวญในเรื่องของภาคการก่อสร้างว่าทรุดหนักนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่างบประมาณของส่วนราชการของภาครัฐเนี่ยมันออกมาช้ามากนะครับมันไม่มีงานเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้ขณะนี้เนี่ยก็ตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยก็มีการพิจารณางบประมาณวาระสองและวาระสามในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับก็คงจะต้องผ่านมา สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาทผมก็เชื่อมั่นว่าผ่านแน่นอนเนี่ยนะครับก็มีการอภิปรายอย่างไรก็ตามก็มีการกำชับกำชาว่าให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยให้อยู่นะครับให้มีการตอบข้อซักถามกันนี่นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันอย่างไรก็ตามในวันจันทร์นี้สมาชิกวุฒิสภาก็จะทิ้งทวนครับไหนๆจะหมดอายุความกันแล้วเนี่ยอยู่มาห้าปีเนี่ยวันที่สิบพฤษภาคมก็จะหมดอายุความกันแล้วก็คงจะต้องทิ้งทวนในการทำงานเรียกว่าตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลต่อระยะเวลาที่ทำงานกันมาเพียงยังไม่ถึงหกเดือนเลยหกเดือนก็เดือนหน้าเนี่ยนะครับก็มีการตรวจสอบว่าทำงานกันอย่างไรเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาละทำหน้าที่ในการทิ้งทวนกัน
อืม ครับ
อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่ฮอตทีเดียวคุณเอกพลครับในวงการสีกากีเราก็ได้ยินมามันกระเพื่อมมาโดยตลอดวงการสีกากีเราได้ยินทั้งในเรื่องของทั้งอดีตผบตรทั้งผบตรปัจจุบันเนี่ย
ครับ
วงการสีกากีเนี่ยในเรื่องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับในกรณีของพนันออนลงออนไลน์ทั้งในกรณีของคุณมินนี่ของ บี เอ็น เค เนี่ยเราได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อมวลชนมาโดยตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็ มีการที่จะตั้งข้อกล่าวหาแล้วก็มีการอาจจะเรียกหมายจับจนในที่สุดเนี่ยผมได้ยินมาเมื่อวันพุธเมื่อวานนี้เนี่ยครับก็ได้ข่าวมาก็ปรากฏว่าจะจริงจะเท็จผมก็เช็คมาโดยตลอดจนรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็เรียกว่าให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรองผบตรเนี่ยให้มาช่วยงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ให้กิตติรัตน์เนี่ยท่านรองผบตรหรือบิ๊กต่ายเนี่ยให้รักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปก่อนในขณะนี้จนกว่าจะมีการพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิดอย่างไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องวิเคราะห์อันนี้เป็นการวิเคราะห์เนี่ยครับอย่างตรงไปตรงมาว่า มันก็ค่อนข้างจะฉาวโฉ่ทีเดียวในเรื่องของวงการตำรวจในเรื่องของไปยุ่งเกี่ยวหรือไม่กับในเรื่องของเงินสีเทา ธุรกิจจีนสีเทาในเรื่องของการทุจริตจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงหรืออะไรต่ออะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยครับผมก็ไม่อาจไปแตะต้องได้ทั้งทั้งที่ผมอาจจะรู้ความจงความจริงบ้างไม่มากก็น้อยเนี่ยนะครับคุณเอกพลครับในวงการสีกากีเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ถือว่าก็คงจะต้อง
ครับ
เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมพิสูจน์พิสูจน์หลักฐานหลักฐานกันต่อไปนะครับก็ขอให้ความจริงมันปรากฏสักทีหนึ่งกฎหมายต้องเป็นกฎหมายกระบวนการยุติธรรมต้องเป็นกระบวนการยุติธรรมกันวงการสีกากีเนี่ยก็เป็นวงการที่มันไม่ได้ฉาวโฉ่ในยุคนี้หรอกครับมันฉาวโฉ่กันมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยกันมาตั้งนานแล้วนะครับก็คงจะต้องว่ากันในเรื่องนี้นะครับเอาละครับมาติดตามกันการเมืองของรัสเซียกันบ้างแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องสภาวะเศรษฐกิจของโลกกันในปิดท้ายรายการกันเนี่ยนะครับ การเมืองของประเทศรัสเซียก็อย่างที่คาดเดากันโดยตลอดเนี่ยนะครับท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ย ก็มีการเลือกตั้งกันประมาณสัก สี่ถึงห้า วันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็เรียกว่าปิดผลประกาศการเลือกตั้งท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็ได้ครองตำแหน่งในสมัยที่ห้ามีการเลือกตั้งมาห้าสมัยท่านก็ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเลยนะครับอยู่ในตำแหน่งมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับแล้วก็ได้คะแนนเสียงครั้งสุดท้ายเนี่ยสูงถึง แปดสิบเจ็ดจุดแปด คะแนนทิ้งผู้ท้าชิงอีกสี่คนเนี่ยบางคนก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าไม่มีใครได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณเอกพลครับ
อื
ก็ทิ้งคะแนนถล่มทลายเลยอยู่ในตำแหน่งมาแล้วนี่ยี่สิบห้าปีนะครับและก็จะอยู่ในตำแหน่งชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้จะอยู่ในตำแหน่งอยู่นานอีกหกปีเต็มๆเลยก็แซงหน้าอดีตประธานาธิบดีสตาลินซึ่งอยู่ในอำนาจถึงยี่สิบเก้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประธานาธิบดีปูตินเนี่ยอยู่ในครั้ง
ม
ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปี และจะอยู่อีก หก ปีก็บวกไปทั้งหมดเนี่ยก็ตกทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าปีนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งในประเทศรัสเซียเนี่ยยาวนานที่สุดเลยเนี่ยนะครับ เหตุผลเพราะว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยท่านอายุก็ เจ็ดสิบสอง แล้ว
ครับ
สอง ท่านก็เป็นผู้ที่ทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศรัสเซียเนี่ยมีความมั่นคงมาก มีความมั่นคงทางด้านการทหารนะครับ แล้วก็ชาวรัสเซียเนี่ยมีความเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวประธานาธิบดีปูตินอย่างมากมาย และท่านเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมากนะครับ และท่านก็เป็นคนที่เรียกว่ารักษาคำพูดและสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับประเทศรัสเซียมาก และชาวรัสเซียก็ต้องยอมรับความจริงว่าชอบคนในลักษณะนี้ ผมก็ยังชอบคนในลักษณะนี้ เพราะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วก็รักษาคำพูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยอู้ฟู่แล้วก็มั่งคั่งมากนะครับ แล้วก็มีความทุ่มเทให้กับงบประมาณการทหาร แล้วก็เป็นที่พออกพอใจของชาวรัสเซียมาก จนได้คะแนนเสียงมาถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเอาละครับ
ครับ
แล้วคำถามว่าประเทศรัสเซียเนี่ยก็มีความมั่นคงอย่างมากมาย เคียงข้างกับประเทศจีนก็มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ จนมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเทศจีนเนี่ยจนให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจเนี่ยไปอีกยาวนานทีเดียวเทียบเท่าประธานาธิบดีปูตินหรือไม่เนี่ยก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป ดังนั้นเรามีขั้วมหาอำนาจของโลกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีประเทศจีน ประเทศอเมริกาแล้วก็รัสเซีย ถามว่าอเมริกาก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยในวันที่ ห้า พฤศจิกายนเนี่ยระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่ามันก็ยังคะแนนยังสูสีสูสีกันอยู่นะครับก็น่าจะมีการเรียกว่า
ครับ
Super Tuesday ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยระหว่างการเลือกตัวแทนพรรครีพับลิกันเนี่ยน่าจะเป็นมีการเลือกอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยซึ่งผมอาจจะต้องเดินทางไปอเมริกาไปสังเกตการเรื่องการเลือกตั้งโดยอาจจะถูกเชิญโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปสังเกตการเรื่องการเลือกตั้งอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาในขณะเดียวกันมาดูถึงเรื่องเศรษฐกิจในอเมริกาและเศรษฐกิจของประเทศไทยและของโลกเนี่ยนะครับ การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะประชุมกันในวันศุกร์นี้นะครับมีการประชุมวันที่สิบเก้า ยี่สิบและยี่สิบสอง ยี่สิบสองนี่เป็นการประชุมกันประเด็นมันมีอย่างนี้ครับคุณเอกพลครับ
ครับ
ประเด็นก็คืออยู่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย น่าจะคงดอกเบี้ยไว้อยู่ที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่ยังคงดอกเบี้ยซึ่งสูงมากนะครับก็ว่ามีการเรียกร้องว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงมาแต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกลับปรับอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นไปนะฮะ บี โอ เจ Board of Japan เนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นไปแต่ละประเทศเนี่ยมีการขอร้องให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงมาแม้กระทั่งคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยหรือกนง.เนี่ยก็พยายามให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเนี่ยนะครับแต่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวที่เรียกว่าผ่านพ้นในเรื่องสภาวะเงินฝืดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผ่านพ้นเรื่องการเปราะบางหรือ fragile หรืออ่อนแอไปเรียบร้อยแล้วแต่ประเทศอเมริกาเนี่ยต้องยอมรับความจริงว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยแย่มากเงินเฟ้อของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็บอกว่าถ้าเงินเฟ้อของอเมริกาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็จะลดดอกเบี้ยดังนั้นเมื่อการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนมิถุนายนเนี่ยซึ่งเราเหลืออีกเพียง เมษามิถุนาอีกเพียงสองเดือนถามว่าจาก ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จุดห้าห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของของดอกเบี้ยแล้วลดมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับผมก็คาดการณ์ว่าซึ่งผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยแต่บังเอิญผมเป็นคนที่เรียกว่าคือมนุษย์ที่ทำอยู่หลากหลายวงการทั้งในเรื่องรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์เนี่ยก็ต้องเรียนนำตรงว่าอเมริกาเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเศรษฐกิจย่ำแย่มากเงินเฟ้อแย่มากและประเทศอเมริกาในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นประเทศที่อาจจะตามหลังประเทศจีนและประเทศรัสเซียไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยภายในกลางปีนี้อาจจะลดดอกเบี้ยประมาณปลายปีนี้ก็เป็นได้เพราะว่าจะให้ลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเงินเฟ้อมาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินเฟ้อทีไรเนี่ยมันก่อให้เกิดภาคการบริโภคเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดเงินฝืดขึ้นมาทันทีเพราะคนก็จะไม่ใช้จ่ายเงินทองเนี่ยนะครับเศรษฐกิจอเมริกาก็จะย่ำแย่และก็จะอ่อนแอขึ้นทุกทีดังนั้นเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจกับสภาวะเศรษฐกิจของอเมริกานะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่าสมมติว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยซึ่งเรียกว่ารังเกียจรังงอนประเทศจีนเหลือเกินเนี่ยก็จะเกิดการ confront หรือเผชิญหน้ากับประเทศจีนเนี่ยถามว่าถ้าเผชิญหน้าประเทศจีนเนี่ยซึ่งจีนเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจเขาปีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยโต ห้าถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเงินเฟ้อเนี่ยไม่ให้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนทำได้ไหมผมเชื่อมั่นว่าทำได้บวกกับประธานาธิบดีปูตินรัสเซียเนี่ยซึ่งเขาเป็นพันธมิตรกันเนี่ยยังแข็งแกร่งและเหนียวแน่นมากเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอเมริกาเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นประเทศที่ เดินตามหลังจีนและก็รัสเซียในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่สามารถที่จะเรียกว่ามาแข่งขันกับประเทศจีนกับรัสเซียได้แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็คงจะต้องติดตามกันส่วนตรงนี้แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ไปเยือนที่กัมพูชาแล้วก็ได้มีการไปพบปะท่านสมเด็จฮุนเซนนะครับที่ปรึกษาประธานองคมนตรีของประเทศกัมพูชาแล้วก็ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีคุณมาเน็ตในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็จริงๆแล้วเป็นเพื่อนเก่าแก่ท่านสมเด็จฮุนเซนกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นการวางหมากทางการเมืองเป็นการสร้างพันธมิตรเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีที่ดีกันนะครับระหว่างทั้งสองประเทศระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอาจจะเรียกว่าพยายามที่จะ
ครับ อืม
สอนเอาไว้ในเรื่องของการที่จะ สร้างตนเองซึ่งอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตของประเทศไทยในอีก สามสี่ ปีข้างหน้าของคุณแพทองธารชินวัตรในอนาคตครับ
อืม อืม สิ่งเหล่านี้เองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของระหว่างประเทศเอง แล้วก็รวมไปถึงนะครับสถานการณ์การบ้านการเมืองโดยเฉพาะในวงการสีกากีเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ยคนก็ให้ความสนใจกันอย่างมากเลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าในส่วนของกระบวนการยุติธรรมเองเนี่ยจะมีการเปิดเผยทางด้านข้อมูลอย่างไรนะครับทำให้ไขข้อสงสัยหรือว่าสิ่งที่ประชาชนเนี่ยอยากรู้ได้มากน้อยแค่ไหนก็เป็นอีกหนึ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริ กับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสี่ ในธีม เยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปร และค่ายเยาวชน อาร์ ดี พี บี Camp เร็วๆนี้แน่นอน
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่
จากการสถาปนากรมยุทธนาธิการเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบ มาสู่กระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี ที่ยังคงมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรหลักที่ขับเคลื่อนนโยบายด้านความมั่นคง เพื่อสร้างหลักประกัน รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ และพร้อมก้าวเดินไปกับพี่น้องประชาชน ในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า วัฒนาสถาพรสืบไป ด้วยปณิธาน กลาโหมเทิดราชา รักราช ชาติมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย